ตลอหมวย ก็เลยตามมาช่วยซีโร่
ครับ
คุยกับไอจู
ครับผม
แล้วพอดีว่าตอนนั้นอ่ะ เรายังไม่ได้คุยกันว่า โอเค ตรงเนี้ยโคเคนของสภานะ
อ๋อ
แล้วตำรวจหมวยมาเผาไปประมาณสองต้นสามต้น
สามต้นอ่าอ่าอ่า
ใช่ งานเนี้ยงานเนี้ย
ครับผม
กูเป็นคนมอบหมายงานให้มึงเลย ถ้ามึงจีบติดมึงเอาไปเลยสองแสน
โหฮะ
นะไม่ทันเกทับเผาไปเจ็ดต้น
จะชนทำเฮียอะไรนะชนจังไอ้เฮียขับเลยสัตว์
เอาให้พี่
โทนี่ไหมโทนี่ไปโดดร่มปะ
เอาโทนี่ไปแล้วเหรอ
มันไปโดดร่มมันบอกว่านี่ขอโดดร่มไปหน่อย
โอเค
มันชวนพี่ไปโดดอยู่พี่ก็ว่าพี่จะไปโดด
หมายถึงโดดร่มเหรอ
แล้วมันมีชวนเล่นเกมเก็บเวลเล่นเปล่า
เวลอะไรอ่ะพี่
คาบาวคาบาว
ไม่กิน
ไม่ได้ชวนแดกคาราบาวไอ้สัตว์ เอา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 ไอ้เหี้ยหาไส้ไหลว่าแต่ละมึงจะไปไหนต่อ
ไม่รู้พี่ยังไงไม่แน่ก็อาจจะแบบจกปูนเพราะตอนนี้ผมอะไรไง
อะไรนะ
ตอนไม้แล้วก็ถ้ามันของถ้าปูนมันเกิน
โอนให้โอนให้พี่แล้วห้าพันค่า
จะจกแล้วก็ขายอ่ะซื้อไม้
อ๋อ
ใช่
โทนี่ไม่ใช่โทนี่
ไม่โทนี่ไปแล้ว
ปลูกไปกี่ต้นตอนนั้น
ไอ้เฉินจะไปโดดร่มครับครับนะ
เดี๋ยวจะเคลียร์
ไม่ได้โอนแล้ว
จะเคลียร์เรื่องสีสมร
ครับผม
ก็คือสีสมรให้งาน
ครับครับใช่ครับนะ
โอเคพอดีไดบอกให้คำแนะนำสีสมร
ครับ
แล้วก็ให้เฉินไปทำงานแต่เฉินทำงานไม่สำเร็จใช่ไหม
ไม่สำเร็จแล้วครับสำเร็จแล้วเพราะว่าเขาต้องการให้ให้มามามาเคลียร์ผมก็จัดการให้หมดแล้ว
อ่ะแล้วสีสมร
กูต้องการให้มาเคลียร์แบบว่ามันต้องเสียเงินน่ะคอมบายอ่ะมึงงงไหมเนี่ย
อ้าวเขาบอกไม่คือเจ๊บอกว่าอะไรเจ๊บอกว่าให้ผมกดให้เขาร้องผมก็กดจนเขาร้องไปแล้วเขาก็ร้องจนมาหาสภาแล้ว
เอางี้แล้วกันไอ้เฉิน
ครับ
เอางี้แล้วกันครึ่งหนึ่งได้ไหม
ก็ได้ครับครึ่งนึงก็ได้ดูได้ไม่ได้ชัวร์
สีอ่อนใจกับมึงเหมือนโอ้
แรปแรปโอนให้เฉินเลย
สี่หมื่นห้าพอกูให้มันไปแล้วห้าพัน
เจ็ดหมื่นแล้วกัน
เซฟเฉินเฉินพูด
อ่ะเอางี้แล้วกันเอางี้แล้วกันเดี๋ยวไอ้แรปอย่าเพิ่งโอนเดี๋ยวแรปอย่าเพิ่งโอน
หลายเจ้ากูไม่เคยได้เต็มสักเจ้า
งั้นเอางี้แล้วกัน
ครับนะ
painkiller มูลค่าแสนหนึ่ง โอเคไหม
เจ็ด
เอาไปกูจะตีใครอยู่เนี่ยหลังจากนี้ <laughs> ชีวิตคืออะไรครับนะ
พี่เฉินมึงฟังกูนะทีหลังมึงไม่ต้องรับงานเลยนะขอร้องเลย
painkiller
ไม่ก็รับมือก็เจอก็ไม่เป็นไรก็รับเขา
ไม่มันก็เหมือนกันเพราะว่า
ช่วย
painkiller มันก็ต้องใช้เอาไง
น้าหักน้าหักห้าพันออกหมอนหมอนหมอน
เอางี้นะเอางี้เอางี้เอางี้
เออดีดีมาก
งั้นขอเป็น painkiller ครึ่งหนึ่งเงินครึ่งหนึ่งโอเค
อ่าโอเคได้อ่ะแรปแรปเอาจัดการเลยแรป
โอเค
สี่หมื่นห้าไป
เฮ้ยห้าหมื่น
เดี๋ยวแป๊บนึง
painkiller อันเท่าไหร่อันอันเท่าไหร่
ครับ
สองพันห้า
โอ้แพงจัง
ใช่สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอางี้
อันนี้กูปั๊มสองพันห้าเรื่อยๆเลยเหรอ
ไม่ได้ขาย ครับครับ
แลบ
อ่านี่ต้องโอนให้
แลบ
เท่าไหร่
แลบโอนให้เฉินสองหมื่นห้าเดี๋ยวกูโอนให้อีกสองหมื่นคนละครึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
ไม่ไม่เจสีเจสีเอากระเป๋าเลขมาเดี๋ยวหนูโอนให้เจสี
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ก็ห้าหมื่นครึ่งหนึ่งไงแล้วก็ painkiller อีกครึ่งหนึ่ง
อะไร
painkiller painkiller มันสิบขวดอ่ะ painkiller สิบขวด
เอาหมดอ่ะเอาอะไรที่เป็นตังค์เอามา
เจสีเป่าเบอร์อะไรครับ
สี่สิบห้าค่ะสี่สิบห้า
พี่เฉินถ้า painkiller ได้แค่สิบขวด
เออไป painkiller ได้สิบขวดวะ
ก็แถมไปขวดสองขวดดิสิบเอ็ดขวดสิบสองขวดไง
ไม่อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยมึงคุยกับเขา
painkiller ขวดละสองพันห้าไม่ใช่เหรอ
ใช่
ความจริงกูอยากจะโอนให้มึงนะแต่เงินกูเหลือสี่พันหก
เฉินเลขกระเป๋า
ไม่ไงเจ๊คุยก่อนคือแสนหนึ่งถูกไหมทั้งหมดคือแสนหนึ่งถูกไหม
ต่อเหลือครึ่งหนึ่งถูกไหม
ไม่ไม่ไม่คือเป็นของ
ไม่เฉินจะถามว่า painkiller อันเท่าไหร่
painkiller ยี่สิบขวดกับเงินห้าหมื่น
ยี่สิบขวด
เย่อีเดซับโก
ถูกก็เนี่ยแม่ก็เปลี่ยนจากเงินเป็นเราเรา painkiller เขาครึ่งหนึ่งแล้วก็เงิน
ใช่
ครึ่งหนึ่ง
ถูกเย่อีเดซับโก
สรุปค่างานแสนหนึ่ง
ก็เป็นยี่สิบ
ใช่ครับค่างานแสนหนึ่งเขาจ้างมาแสนหนึ่ง
จัดให้มันไป
ก็ก็แพนคิวยี่สิบแล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่ห้าหมื่นถูกไหม
ยี่สิบเปิดไปแล้วครับ
เลขกระเป๋า
เอ่อเลขกระเป๋าเบอร์เจ็ดครับ
หมดความหวังหนังนะ
ไอ้เฉินกูเจอน้องมึงที่หายมานานด้วย
มัน
ชื่อ
ห้าหมื่นอ่ะ
ห้าพันก็ยังจะเก็บไปเนอะ
มันชื่อเฉินห้าวเป้งอ่ะ
ก็มึงเอาไปแล้วอ่ะ
ใครครับเฉินห้าวเป้ง
ไม่กี้มันคุยกับมันเนี่ยมันชื่อเฉินห้าวเป้งอ่ะ
นี่แหละนะอีธานนี่แหละ
มันเป็นใครอยู่วะเนี่ยเฉินห้าวเป้ง
ฮัลโหลไอ้เฉิน
ว่าไงเจ๊
สรุปก็คือ
อะไรบทสรุปคือ
ถือว่าสรุปก็คือกูช่วยจ่ายในส่วนที่กูช่วยเขาในการออกคำสั่งให้มึงแล้วกันจบ
มึงก็จ่ายเต็มเต็มมาสิ
ทีหลังก็สั่งงานให้มันเคลียร์กันแค่นั้น
เอ อเจ๊ก็สั่งงานไม่เคลียร์ถูกว่า
ไม่เจ๊ต้องบอกก็ได้ว่าต้องสำเร็จประมาณว่าให้เขายอม
ไม่คือต้องถามก่อน
ตอนนั้นคืองานรีบไปหมดเลยมึงเข้าใจไหม
คือเจ๊ต้องฟังก่อนว่าวันนั้นเจ๊พูดผมว่าไงเจ๊บอกว่าเฮ้ยกดมันให้มันร้องมาหาสภาผมบอกโอเคได้เจ๊พูดเองนะผมบอกอ่ะ
กูพูดตามที่ได้ทุกอย่างเป๊ะอืม
ผมก็จัดให้จัดให้แบบว่าสั่งให้ดังใจแบบเบเกอร์สั่งให้ดังใจ
กูก็กูก็รับคำสั่งมายังไงกูก็สื่อออกไปแบบนั้น
กูนึกถึงโลโก้
นึกออกไหม
เออไม่เป็นไรแม่จ่ายไปจ่ายไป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 
โอ้เสียดายไม่ได้จัดให้แล้วดูเดี๋ยวเราก็มาไม่โอเคกันเห็นไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
กูไม่ได้อยากไม่โอเคเลยแต่กูรับคำสั่งมาไงกูก็พูดให้มึงเข้าใจแบบนั้น
รู้จ้าสมอนรู้จ้า
เออ
รู้ป่ะกูกูเผานี่
เอาอีกแล้ว
โคเคนกูเผาโคเคน
เพื่อนเผาอะไรเขาอีกอะ
ได้โปรด
เพื่อนเผาอะไรเขาอีก
นี่กูนี่
ได้โปรด
นี่นี่ไอโชว์อะไรสัตว์
หนูเอาต้นทุนมาสองร้อย
ตอนนี้เนี่ยคนขายปูนเต็มเลย
ไงถึง
มันจะไม่มีผลิตให้อ้า
เราขอชีวิตสิ
มันเผาเท่าไหร่เดี๋ยวให้ถึงจ่าย
ได้เลย
ห้องนี้แล้วกันนะ
นะขอเถอะนะสารน้องมัน
ใครเขากรี๊ดวะ นะ
โอเค หยุดด้วย
ถึงช็อกช็อก
ถึงมึงออนวอนนี่ไหว้นะวันนี้
ออนวอนเนี่ยออนวอนเพื่อเพราะ
ไอ้ถึง
ครับ
โอนไปยังห้าพันแรก
โอนแล้ว
โอนมาอีกสองพันให้แล้ว
หมดไอ้เหี้ยกูบอกเลยหมด
หมดตัว
ไม่เป็นไร
เนื้อประดาตัว
กูเพิ่งแต่งรถให้มันสามหมื่นหนึ่งไปไอ้เนี่ย
ดีมาก
ไหว้นะถึงถึงไหว้นะดิไหว้นะ
โอนแล้วใช่
ไหว้นะไหว้นะอีทางก่อนไหว้นะอีทางก่อนพอแล้ว
ไปปะ
ไหว้นะ
นะครับไว้เจอกันครับมีอะไรเรียกใช้เลยครับ
โอเค
ขอบคุณครับนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอแล้ว พอแล้ว
ไป ไปฝากเงิน
ไอ้ถึงเหลือแค่ห้า
ไอ้เฉิน
ไอ้สัตว์
จ๋าจ้าครับนะ
กูอยากเห็น
ครับผม
ตอนเนี้ยมึงมีเมียปะ
เอ่อตอนนี้ยังไม่มีครับ
กูอยากเห็นมึงอ่ะใช้ skill มึง
อะไรล่ะครับทำอะไรครับว่าไป
ในการ
เรีย
นะ
ในการกระชากใจตำรวจคนหนึ่ง
นะนะ
ตำรวจหมวย
โอ้
ตำรวจต้นไทรหรือเปล่าครับนะ
ใช่
ผมว่านะ
คือใครเหรอครับตำรวจชื่ออะไรนะต้นไทรเหรอ
ใช่
ได้ครับได้คือใครต้นไทร
นามสกุลเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนไอ้
แถววงเวียนใหญ่เหรอ
ไม่จ้างคน
ใช่เขาเป็นลูกกันนี่คนเนี้ย
ใครวะแถววงเวียนใหญ่
ลูกพี่เรียกพี่หมวยมั้ง
โอเค
เขาเป็นแม่ลูกกันเหรอ
น่าใช่มั้ง
เพราะว่า เพราะว่าตอนเนี้ยคือตอนนั้นน่ะไอ ไอซีโร่มันมีปัญหากับไอจูใช่ไหม
ครับ
ไอซีโร่มันมีปัญหากับไอจู แล้วมันก็เหมือนกับว่า ตลอหมวย ก็เลยตามมาช่วยซีโร่
ครับ
คุยกับไอจู
ครับผม
แล้วพอดีว่าตอนนั้นอ่ะ เรายังไม่ได้คุยกันว่า โอเค ตรงเนี้ยโคเคนของสภานะ
อ๋อ
แล้วตำรวจหมวยมาเผาไปประมาณ สองต้นสามต้น
สามต้นอ่าอ่าอ่า
ใช่ งานเนี้ย งานเนี้ย
ครับผม
กูเป็นคนมอบหมายงานให้มึงเลย ถ้ามึงจีบติด มึงเอาไปเลยสองแสน
โหฮะ
นะ ไม่ทันเกทับเผาไปเจ็ดต้น
เย็ดแม่สองแสน
กูเยอะนะอีกเผาเยอะนะอีกเลย
อ่าตามนี้นะ
เฮ้ยนะดี
ยังไงก็จัดมา
เดี๋ยวจะให้ครับ
ดีเลยนะหนูกำลังแค้นอยู่พอดีเลยแฟน
แปะมือแปะมือแปะมือได้เลยแปะมือไป
เดี๋ยวเจอสารพระภูมิต้นไทรเดี๋ยวเจอสารพระภูมิ
เดี๋ยวจัด
เดี๋ยวจัดให้นะ
ไอ้เฉิน
ครับ
ไอ้ไอ้แรปโดนขู่ฆ่า
ฮะไอ้ขู่ฆ่าครับ
ไอ้แรปขู่ฆ่า
คนนั้นชื่อว่าแฟนแฟนพี่หมวย
แฟนอ๋อ
ซีโร่แล้วเรื่องซีโร่วันนั้นนะ
ครับผม
กูมีเอางี้ไอ้เฉินกูมีสองงานให้มึง
ครับ
โอ้
ลูกของตำรวจหมวยกับซีโร่มีสองคน
จีบทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
ชื่อ พิงกี้ โซฮอตกับ ชื่ออะไรวะกูลืมอีกคนนึงนะ
ไอ้คนชื่อพิงค์อะครับพิงค์พิงค์เหรอพิงค์
ใช่
ต้นไทรอะไรเนี่ย
มึงไปจีบไอชื่ออะไรนะ
ชื่อต้นไทร
เออมึงไปจีบ
ไอ้สัตว์พิงกี้ผู้ชาย
มึงไปจีบไอ้ต้นไทรแล้วมึงหาผู้หญิงไปจีบไอ้พิงกี้แล้วขยี้หัวใจมันกูให้มึงเลยสามแสน
เอ้ยนะนะเราต้องบอกเฮียเฉินว่าแต่ถ้าตกหลุมรักงานจะ cancel นะ
เออถ้าตกหลุมรักงาน cancel นะ
ไม่ต้องห่วง
ไม่ไม่ไม่กูรู้กูรู้ใส่กูรู้ใส่ดี ไม่ต้องจ้างไม่ต้องจ้างหลุมรักแน่นอน
เกมนี้ใครเป็นท่า
ไว้ใจเฉินไว้ใจเฉิน
ตั้งแต่เป็นท่าน
ไม่ต้องจ้างเชื่อกู
ไว้ใจเฉินไว้ใจเฉิน
คืบหน้ายังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันตอนนี้เริ่มได้เลย
โอเคได้เลยครับของครัช
สามแสนนะ
โอ้โหเงินทั้งนั้นกูจะกลับมาเฟื่องฟูอีกรอบไปเว้ย
กูว่าไม่ต้องจ่ายจริง
ๆผู้เลี้ยงไม่ต้องพูด
หลุมรักชัวร์
เหี้ย
ส
องแสนหนักหนัก
เออดีเฮ้ยแต่ดีนะคนนั้นมีมีเคยคุยกันบ้าง
เสียงขาด
มีเคยคุยกันบ้างคนนั้นมีเคยคุยกันบ้างนิดหน่อยไม่เยอะแต่มีคุยบ้าง
ทำได้เส้นทางนี้ให้เดินสะดวกอยู่แล้ว
ปากดีนะ
ก็ชมว่าเก่งจำบ้าอยากจำวะหรือยังยังไม่จำ
จำจำก็ได้จำก็ได้จะไปจำเลยเหรอ
จำเลยเปล่าอยากจำแล้วอะรอก่อนแม่ที่จะรอไหม
จำเหรอเออแต่ก็ได้นะเพราะวันนี้ก็เหนื่อยๆมาเยอะแล้วเหมือนกัน
ขอตั้มแล้วกัน
เพราะพี่ขี้เกียจจำยันเช้าเหมือนกันเดี๋ยววันนี้พี่มีต้องทำไอ้นี่ด้วยทำคลิปด้วย
อืมสักทีสามทีสี่
โทนี่
จ๋า
ขอตังค์หมื่นดูดิ
ฮะ
ทำบัญชีเหลือพันเดียว
ซ่อมคันนี้ด้วย
ถ่ายรูปให้ดูได้เลย
ถ่ายรูปให้ดูได้
ไปดูด้วยนะสัตว์
มันไม่ใช่ปัญหาหรอก
เฮ้ยความไว้เนื้อเชื่อใจเรามาเป็นอันดับหนึ่งแล้วไม่ต้องถ่ายรูปหรอก
ใช่ไม่ต้องถ่ายผมให้ได้อยู่แล้ว
<laughs> มึงมึงหาเฮียอะไร
ถ้าอีกหนึ่งอาทิตย์กูหมื่นหนึ่งนี้
ไม่แต่ผมต้องพูดก่อนว่าเงินแบบนี้มันก็ต้องทำของมาให้ด้วยเรื่อยๆใช่ปะเข้าใจปะ
เอาไปทำอะไรหมดวะ
ทำไมผมไม่มีตังค์พี่อย่าลืมดิผมไม่ได้ทำงานเลย
ใช่ช่วงนี้ไม่
อ๋อเหรออันนี้อ๋อเออเดี๋ยวไปทำงาน
พี่อย่าลืมดิผมไม่ได้ทำงานเลยมันมันทำไม่ไหว
เออเออ
อันนี้ต้องจบปูนอีก
หมื่นหนึ่งที่กูอยู่ได้อีกอาทิตย์หนึ่งอะกูบอกให้เดือนละ
คือกลับจะไม่เพิ่มเลยเหรอ
มีซ่อมคันไหนไหมคะ
เท่าคันนี้ครับ
อะไรนะ
หน่อยจ้า
ขอสาม
เอางี้เอางี้ซ่อมคันนี้ด้วยเบคเก็บตังค์ที่โทนี่
แม่
เป็นเป็นนะ เป็นนะ
เป็นกันเองเหรอ
ไอ้สัตว์
รถแม่งก็ไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรเลยกระจกก็ไม่แตกอะไรก็ไม่แตก
อยู่เป็นนะไอ้สตีน
ถ้าทำเหี้ยอะไรวะ
ปัญหาคือปัญหาคืออยู่เป็นนะไอ้สตีนกูโคตรชอบเลยซ่อมแล้วเก็บตังค์ที่โทนี่
แล้วเบมก็ฉลาดด้วยรถยังไม่ได้แตกหรือไม่อะไรเลย ถามว่าคันนี้ซ่อมไหม
เออ
กูละเชื่อ
รอเฮียเก็บทุกเม็ดเขาเรียกเก็บทุกเม็ด
ช่วงนี้ช่างเยอะอะเนาะรายได้น้อย
แล้วรถคันนู้นซ่อมมาได้ได้ซ่อมประดับคันขาวนู้นนะ
ซ่อมซ่อมซ่อมเพื่อน
แล้วกูเก็บยังไงรถที่เคลียร์โอ้โห
ไม่กูจะเอาไปจกปูนไง แต่ไม่รู้ว่าจกได้หรือเปล่า
อืมไปจำเดี๋ยวไว้อะ
เอาฟูครับ
ไอ้นี่ฉลาดเอาค่าหาด้วย
พี่ ค่ะ
นี่คันนี้
อันนี้ฉลาด
เก็บไว้อยู่ใจเย็นดิเออใช่แป๊บนึงแป๊บเดียวเดี๋ยวผมกำลังงงอยู่ว่ามันทำยังไง
ครับโทษทีโทษทีนะ
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะคะคนเก่ง
จำมาราว
พี่ติดเกมแล้วไม่ใช่ผมไม่ได้ติดเกมจริงผมไม่ได้ติดเกมจริงผมแค่กำลังดูว่ามันเล่นยังไง
เฮียจะโดดเปล่าผมจะคัดคนไว้รอ
โดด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 เตรียมทีมงานรอเลย
ฮัลโหลค่าลบป่ะลบป่ะลบเปล่าเออ
พี่เฉินไปไหนโดดร่มเหรอ
อินเกมอินเกมมีสองคนแล้ว
เอ่อว่าจะโดด
มีมึงแล้ว
โดดปะ
มีมงคล
วันนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
แล้วก็
ไม่มีแล้ววันนี้ชิวๆน้อง
แล้วครบแล้วสี่คนโอเค
ไปต้องไปพัก
เดี๋ยว เดี๋ยวบอก
เออพักเลยพักเออเออพักเลยพักเลยดีแล้วเพราะว่าพี่ก็รู้สึกว่าช่วงนี้เราดูเหนื่อยๆกันไปหน่อย
ไปแล้วใช่ป่ะพี่ไปแล้วใช่ป่ะพี่เฉิน
ใช่ใช่วันนี้ชิวๆน้องวันนี้ชิวๆทำไมมึงจะไปไหนมึงจะทำอะไรบุญเรือง
เปล่าไม่ได้ทำอะไรพี่
เฮียเฮียเดี๋ยวผมตั้งหาเนอะ
เออได้เจอกัน
คุยกับเรื่องพี่ไม่ใช่มึง
จะรู้ว่าเออกูตอบไปก่อนเดี๋ยวหากูยิงไอ้เหี้ยเหี้ยพอกูไม่ตอบก็หากูยิงกูเลยตอบตอบก่อนไอ้เหี้ยใครทักทักตอบตอบได้ไปก่อน
จกปูนไม่ได้แล้วใช่ปะ ตอนนี้
ฮานะลูกรักของป้าป๋า
ป้าอยู่
ทำไมจ้าไม่เป็นอะไรจ้าไหนบอกป้าป๋าสิ
ป้าป๋าอยู่ไหน
โทนี่ถ้างั้นพี่ไปพักละเจอ
อยู่ไหนจ้าลูกป๋าป๋าคิดถึงหนูจุงเบยอ่ะ
ป้า
อยู่ไหนจ้าว่าไง
ป้าอยู่ไหน
อยู่อู่จ้ามาหาป้าป๋าด่วนเลยลูกสาวสุดสวย
อยู่อู่เหรอ
ใช่เร็วเลยจ้ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ได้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 
เร็ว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  มึงโดนลูกกูหลอกตังค์แน่กูบอกแค่นี้แหละ เดี๋ยวแม่งรู้จักครอบครัวเฉินห้าวนานกูบอกเลย เดี๋ยวรู้จัก
เฮียอยากหนีตำรวจว่ะ
ไปเถอะเดี๋ยวไปโดดดีกว่า
เออจะโดดรอคุยนะก่อนรอคุยนะนะเฮียเรียกมาเลยพี่ แม่งไม่มีส่วนลดเหรอวะเฮีย แบบเวลาเราทำบริกรรมอะไรพวกนี้ใช่ป่ะ แล้วเวลาเราไปติดต่อซื้อขายปูนกับคนอื่นเงี้ย แล้วบอกว่าเป็นเราแม่งจะมีส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์วะ
ไม่มีทาง
แม่งไม่มีส่วนลดได้ไงวะ
มันไม่คิดเพิ่มก็บุญเท่าไหร่แล้วมาใครอ่ะ
ก็มึนคนเดิมไง
โอ้ยมีเรื่องให้ช่วยมานี่สิ
อะไรหรอ
ไปไปคุยธุระไป
ป้าป๋ามีงานให้หนูทำอ่ะช่วยหน่อยดิ
อ้าวงานอะไรอ่ะ
เอ่อหนูรู้จักคนชื่อพิงค์ไหมพิงค์ที่เป็นลูกของซีโร่อ่ะ
อ่ะเอาเป็นว่ารู้จัก
หนูรู้จักใช่ไหม
อ่ะเอออืมอ่ะอืมอ่ะอ่ะรู้จักก็ได้
ป้าป๋าอยากให้หนูใช้ความสามารถอ่ะ จีบให้ติดให้ดูเลยดิได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ป้าป๋าได้งานมาช่วยหน่อยดี โชว์ความสามารถของตระกูลห้าวนานให้ป้าป๋าดูหน่อยสิ
เราเราเรามึนอ่ะ
ก็บอกมึนว่าป้าป๋าสั่งป้าป๋าบอกว่าไม่ทำไม่ได้บอกว่าเป็นงานของป้าป๋าป้าป๋าจะล่อไปฆ่าแค่นั้นอ่ะพูดบอกไปบอกมึนไปอย่างเงี้ยโอเคไหม
ให้จีบให้ติดเหรอ
ใช่ให้จีบให้ติด
กี่วันอ่ะ
อ่าหนูจะเอาเวลากี่วันบอกป้าป๋ามา
เอ่อขอสักสามวันก็ได้
สามวันเองเหรอชัวร์เปล่าโม้ไปเนี่ยสามวัน
อ่ะอ่ะสามอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอ่ะอ่ะ
ไปไปมาเริ่มเพิ่มนะ
ฮะก็อาทิตย์หนึ่งไง
จะเอากี่วัน
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งนี่คือแบบไหนอาทิตย์หนึ่งนี่คือแบบไหน
อาทิตย์หนึ่งนี่คือข้างรักเลยแบบหลงแบบหลงเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงแบบ
มั่นใจ
น้ำมันพายก็เอาไม่อยู่จริงมั่นใจเหมือนมึนเนี่ยดูดิ
มั่นใจ โอเคได้งั้นขอดู เอาแบบว่าให้เขาแบบคนหลงหัวหลงหนูหัวปากหัวปั๊มเลยนะ
ได้หนูบอกให้มันไปฆ่าตัวตายมันก็ต้องไป
ชัวร์ เฮ้ยขนาดเลยเหรอ
จริงหนูทำให้ฟ้าดู
อ่าโอเคได้ป้าป๋าขอดูหน่อย
แล้วได้อะไรอ่ะ
อ่าเอางี้เดี๋ยวป้าป๋าให้ตังค์กินขนมนะจ๊ะลูกรัก
ให้ตังค์กินขนมเหรอมีเงินใช้อยู่แล้วอ่ะ
งั้นหนูจะเอาอะไรล่ะ
มันก็สวยดีนะ อา สามสองอะป๊า
อ๋ออยากเปลี่ยนสีเหรอเดี๋ยวเปลี่ยนให้
หนูอยากได้รถ สามสองสองหนูไม่ได้อยากเปลี่ยนสีนะ
ฉลาดขอ ราคาทะลักเลย เอา อาร์ แปด ที่ป้าป๋าไปขับแทนได้ไหม
ได้
โอเคตามนั้นดีลจับมือ
จับมืออ่ะจับมือจับมือจับมือ
คุ้มไหมเนี่ยได้งานมาเนี่ยราคายังไม่ถึงค่ารถเลย
ก็ถือว่าเป็นของขวัญให้ลูกไง
เอาเป็นว่าเอางี้เอางี้เอางี้ฟังก่อนเอาเป็นว่าถ้าทำสำเร็จแล้วเราโผล่มาหาป้าป๋าอยู่บ่อยๆเดี๋ยวให้ แต่ถ้าไม่มาไม่รู้จะให้ไปทำไมเข้าใจไหม ฮะถูกไหม
คิดถึงรู้แหละว่าคิดถึง
ไม่หมายถึงว่าใช้ก็ไม่ใช้ก็ไม่รู้จะให้ไปทำไม
ครับแล้วครับ
โอเคตามนั้นน่ะไปจัดการมา
แล้ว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 มีอ่ะ
เออแต่ อาร์ แปด ไม่มีดีกว่า อาร์ แปด อยู่ที่ตีฟดีกว่าเอาเอาเป็นป้าป๋ามีคุรุมะสี่ประตูแต่งเต็มแล้วก็มีไอ้รถไทอันน่ะแต่งเต็มเอาไหม
เอาเอาคุรุมะแล้วกัน
โอเคเอาคุรุมะไปใช้แล้วกัน
ป้า
อะไรว่าไง
แล้วแล้วมามีอ่ะ
มีหนูเหรอก็ยังไม่ได้เจออะไรเนี่ยเพิ่งเสร็จงานเลยเพิ่งเคลียร์เรื่องตำรวจไปเองจบแล้ว
ใช่หรอแล้วไม่ไปหยอดเขาเหมือนเมื่อวานหรอ
ก็เดี๋ยวว่าจะแวะไปอยู่
ไปไปด้วยดิ
ไปไปด้วยดีจะไปไปด้วยดีเลยนะเดี๋ยววันนี้ป้าป๋าไม่น่าจะไม่ได้แวะไปหาเขาแวะไปแป๊บเดียวมั้งไม่ได้แวะไปยาวอ่ะวันเนี้ย วันนี้ว่าจะพักวันนี้ตะโกนแหกปากกับตำรวจเหนื่อยเหนื่อย
อ๋อ มันมีได้ป้าป๋า ส่วนเรื่องเดี๋ยวจัดการให้วันนี้เลย
ดีมากลูกป๋าจัดการ
จริงครับจริงครับพ่อหนานมันบริหารเสน่ห์เสน่ห์มันแรงเหมือนพ่อมันไม่มีผิดเลย
จัดไปงั้นป้าป๋าขอดูความสามารถหน่อยนะจ๊ะลูกหลาน
ได้ได้จะใช้ความนี้ให้มีประโยชน์ก็ครั้งนี้แล้วตั้งแต่เป็นลูกมาไม่ได้ใช้เลย
ยอดเก่งมากจัดไป
จริงป้าจริงไปหนูไป
ดีมากไปจัดการเลยครับ คืบหน้าไงบอกด้วยนะ
ได้ที่รักขึ้นรถ
ไปไหน
ไปโทนี่ เดี๋ยวเราไปโดดกันดีกว่าน้อง
เองคือ
น่าติดตามว่างานนี้
<laughs> น่าลุ้นเหรอ
นะ
น่าลุ้นเหรอ
เออน่าติดตาม
เดี๋ยวก็รู้ เอ่อพรุ่งตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป พรุ่งนี้เองมามาถูกไหม
พรุ่งนี้มามาไหมมาน่าจะมานะ
โอเคครับบอกคนในแก๊งเราว่าพรุ่งนี้เป็นต้นไป ทุกแก๊งที่ขายยาเก็บเพิ่มเป็นคนละสามพัน
อะไรนะขออีกที
ทุกแก๊งที่ขายยาเก็บเพิ่มเป็นหัวละสามพัน หัวละสามพันพี่เฉินบอกว่าให้เก็บถ้าไม่เก็บเราบวก